สวัสดีนะครับ เพื่อนๆชาว Cabal Infinite Combo ทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ VeeKung นะครับ Cabal Infinite Combo นะครับก็ได้ประกาศเอ่อโปรโมชั่นนะครับ เพื่อเอาใจแฟนๆนะครับ โดยเป็นโปรโมชั่นนะครับ Pre-Sale นะครับซื้อ หนึ่ง ได้ถึง สาม ครับ รับโบนัส Forge Gem นะครับสุดคุ้มสูงสุดกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับและลุ้น costume ไอเทมสุด rare ครับต่างๆอีกมากมายนะครับ แล้วก็พิเศษนะครับทุกการสแตมป์นะครับจะยังได้รับแต้มอัพยศในหน้าเว็บไซต์นะครับเป็น Celestial นะครับแต้ม Celestial เอาไว้ช็อปในช่วง Open Beta นะครับ โดยระยะเวลากิจกรรมนี้นะครับจะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบหก นะครับจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนะครับ ซึ่ง สิบหก เนี่ยก็จะเป็นวันเปิด closed beta นะครับจะยิงยาวไปถึงวันที่ ยี่สิบเก้า เลยนะครับ ทางช่อง VeeKung Channel นะครับก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับเจน้ำการค้านะครับเติมถูกเติมไวคิดถึงร้านเจน้ำการค้านะครับเติมไวใน สามสิบ นาที และร้านเจน้ำการค้านะครับก็จะมีโปรโมชั่นเติมเกมนะครับ Cabal Infinite Combo ด้วยนะครับติดตามโปรโมชั่นกันไว้ได้เลยที่หน้าแฟนเพจครับ ต่อมาครับรายละเอียดของหน้ากิจกรรมนี้นะครับก็จะเป็นตาสแตมป์ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นตรงนี้นะครับ เป็นสแตมป์รูปเพชรนะครับ ทั้งหมดก็จะมีทั้งหมด สิบ แถวนะครับโดยแต่ละช่องนะครับแต่ช่องเพชรจะใช้ทั้งหมดเอ่อ หนึ่งพัน point นะครับ โดยหนึ่งแถวเนี่ยก็จะใช้ทั้งหมด ห้าพัน point ครับ และเมื่อทุกคนนะครับสแตมป์ครบทั้งหมดนี้นะครับก็จะใช้มูลค่า ห้าหมื่น point นะครับโดยอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทต่อ หนึ่งพัน point นะครับ ซึ่งก็แปลว่าในหนึ่งหน้านี้นะครับทุกคนต้องใช้ทั้งหมด ห้าพัน บาทนะครับในการเปิดทุกทั้งหมด สิบ แถวนะครับ และในแต่ละแถวนะครับเมื่อเพื่อนๆเปิดไปแล้วนะครับก็จะได้เอ่อ เปิดกล่องนะครับ Crystal Cube นะครับสีเงินแล้วก็ Midas Cube นะครับสีทองนะครับในแต่ละแถวด้วยนะครับเพื่อลุ้นรับของในกล่องนะครับแล้วก็หลังจากสแตมป์นะครับครบทั้ง สิบ แถวนะครับเพื่อนๆจะได้ มีสิทธิ์ลุ้นนะครับเปิดกล่อง Ancient Box นะครับแล้วก็ Goddess Box นะครับกล่องละหนึ่งสิทธิ์นะครับ โดยภายในกล่อง Ancient Box นะครับจะได้รับการันตีนะครับ costume หนึ่งชิ้นนะครับจากรายการสุ่มนะครับ และกล่อง Goddess Box เนี่ยจะได้การสุ่มนะครับไอเทมหนึ่งชิ้นนะครับจากรายการนะครับและเมื่อเพื่อนๆนะครับสแตมป์ครบสิบแถวแล้วนะครับ หน้าสแตมป์เนี่ยก็ยังสามารถให้เพื่อนๆได้เปิดต่อไปอีกเรื่อยๆนะครับ ไม่มีขีดจำกัดนะครับเปิดได้ต่ออีกเรื่อยๆเลย โดยในการเปิดนะครับ Forge Gem แต่ละดวงเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้รับ Rift Gem แล้วก็ Art Gem นะครับโดยเมื่อเพื่อนๆกดไปเนี่ย ก็จะมีหน้าต่างเตือนขึ้นมานะครับ อันนี้ก็อยู่ที่มูลค่าว่าแต่ละดวงนั้นเพื่อนๆจะได้ Rift Gem และ Art Gem เท่าไหร่นะครับซึ่ง Rift Gem กับ Art Gem เนี่ยมันมีหน้าที่ยังไงนะครับโดยการ Rift Gem เนี่ยจะมาเปิดหน้าร้านค้านะครับโบนัสด้านล่างนี้นะครับส่วน Art Gem ก็จะเป็นร้านค้าพิเศษนะครับในช่วง Open Beta นะครับ Rift Gem เนี่ยก็คือสกุลเงินนะครับที่ใช้แลกเปลี่ยนในหน้าโบนัสนะครับ โดยคุณจะได้รับนะครับ Rift Gem นะครับจากการซื้อสินค้าหน้าร้านค้าบนเว็บไซต์นะครับอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยก็คือหนึ่ง point ต่อหนึ่ง Rift Gem นะครับในหน้าต่างสินค้าจะมีการแจ้ง Rift Gem เอาไว้ให้ทราบด้วยนะครับ ต่อไปเป็น Art Gem ครับ หน้าที่ของ Art Gem เนี่ยก็จะเป็นสกุลเงินที่ใช้แลกเปลี่ยนในร้านค้า Exclusive ครับในช่วง Open Beta นะครับ โดย Art Gem เนี่ยจากจากการซื้อสินค้าในร้านหน้าร้านค้าบนหน้าเว็บไซต์ครับ และจะทำให้ในหน้า Celestial Member เนี่ยมีการอัปเกรดขึ้นด้วยนะครับ ยิ่งเพื่อนๆซื้อสินค้าที่ได้รับ Art Gem มากเท่าไหร่นะครับ เพื่อนๆก็จะมี rank สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ และเมื่อ rank ครับเพื่อนๆนะครับถึง Avenger สาม นะครับ ก็จะปลดล็อกสินค้าสุด rare นะครับในร้านค้า Exclusive นะครับ ต่อมาครับเพื่อนๆมาดูเอ่อของรางวัลนะครับในกล่องนะครับ อย่าง Crystal Cube นะครับ ก็จะได้เอ่อของรางวัลประมาณนี้เลยนะครับ อาทิเช่นนะครับ costume slot convert นะครับอันนี้เอาไว้เจาะชุด costume เนาะที่ทราบเพื่อนๆทราบกันดีนะครับว่าไอ้สล็อตอันนี้นะครับมันราคาดีมากนะครับ ราคาสูงมาก ถ้าได้มาเจาะก่อนนะครับ ก็ทำให้เราเก่งก่อนนะครับ ส่วน Midas Cube นะครับ ก็จะมีของตามนี้เลยนะครับ ทีนี้มาดูครับ Ancient Box ครับ ก็จะเป็นชุด costume นะครับ อันนี้จะการันตีให้เพื่อนๆนะครับหนึ่งชุดนะครับ เมื่อเพื่อนๆเปิด Ancient Box เนาะต่อมาครับที่ Goddess Box นะครับ ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับ จะได้ของจากกล่องสุ่มประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะใส่เอ่อลิงก์ครับให้เพื่อนๆเข้าไปตรวจสอบของที่จะได้จากการสุ่มอีกทีหนึ่งครับ ข้างใต้คลิปนะครับ ที่ผมสนใจมากๆเนี่ยก็น่าจะเป็นมอไซค์ครับ แล้วก็ชุด costume นะครับ น่าสนใจมากนะครับ เพราะว่ามันมี เอ เอฟ พี โบนัสนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มี โอ พี วี อี Amp Skill นะครับ อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ Critical Damage อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็ช่วยให้เพื่อนๆสามารถเก็บเลเวลได้ไวขึ้นนะครับ ครับด้วยของรางวัลในหน้านี้นะครับ ก็จะเป็นชุด costume ถาวรนะครับ มอไซค์ถาวรนะครับ สัตว์เลี้ยงถาวรนะครับ ของรางวัลที่เปิดได้จากกล่องนะครับ ในโปรโมชั่นนี้นะครับ ก็สามารถไปรับได้ตอนช่วง Open Beta เลยนะครับอ่าแล้วก็สำหรับตอนนี้นะครับ ก็เหลือเวลาอีกไม่ถึง หนึ่ง วันแล้วนะครับ เซิร์ฟเวอร์จะเปิดให้บริการนะครับ ในวันที่ สิบหก พฤษภาคมนะครับ ก็เวลาที่เปิดนะครับ ทาง Cabal Infinite Combo ก็แจ้งไว้ประมาณบ่ายเอ่อ สิบห้านาฬิกานะครับ หรือบ่ายสามโมงนะครับ ระยะเวลาทดสอบ closed beta นะครับ ก็จะถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมเลยนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณเกือบๆสองสัปดาห์นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่มีข้อสงสัยนะครับ ก็สามารถเอ่อพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ถ้าคำถามไหนตอบได้นะครับ เดี๋ยวผมจะตอบไว้ให้นะครับสำหรับนี้นะครับขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันนะครับ แล้วเจอกันพรุ่งนี้นะครับ ตอนเซิร์ฟเปิดนะครับ ฝากทุกคนครับติดตามช่องผมไว้หน่อยนะครับ กดไลค์กดติดตามไว้ได้เลย ขอบคุณครับ